นี่นะครับทุกคนผมจะเอาคลิปใน TikTok ของผมไปลงในช่อง YouTube ถ้าถ้าหาว่าผมก๊อปนะจะอืมจะซัด
account ของเองอยู่แล้ว TikTok Facebook YouTube
นี่คนดูผมจะเอาคลิปนี่โรนโด แล้วที่ผมตัดไว้อะผมจะเอาไปลงนะ ไม่ต้องหาว่าก๊อปนะอย่าหาอย่าอย่าอย่าหาว่าก๊อปเถอะพอแล้ว
Nani nani patatu.
คนอย่างแก
ก็อย่าลืมไปกดติดตาม
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
ทำเองทั้งหมด คือมันไม่มีนะถ้าถ้าจะดูก็มี
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารา
มีครับ
ฉันยอม
ใครอยากให้ผมเอาคลิปอะไรไปลงอีก คอมเมนต์มาครับนี่ช่อง ถ้าถ้าหาไอ้ด้านบนไม่เจอก็หาด้านล่างก็ได้นะครับ K A N O K D H E P หนึ่งสามศูนย์สามห้าแปดแค่นี้แหละหาเจอแล้วผู้ใช้ติ๊กผู้ใช้ TikTok นี้ ก็มีคนกดถูกใจสามสิบสี่คน เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เล่น Free Fire โกโจอย่างเท่ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงนะ ไม่ต้องแปลกใจนะ หาว่าผมก๊อปนะ อย่า อย่า อย่าขอร้อง อย่า อย่าหาว่าก๊อปแล้วกัน